หัวข้อในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคำถามจาก เอฟ ซี นะฮะใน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  YouTube นี่แหละครับนะครับ พอได้คุยกันได้พูดกันได้ฟังกันก็จะมีคำถามนะขึ้นมานะครับ วันนี้อัปเดตนะครับวันที่ สิบเก้า เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คำถาม เอฟ ซี ถามมา ไก่พม่ามาแรงช่วงนี้ ไฟใหญ่ๆพม่าเอาไปกินหมด สายเชิงต้องเร่งพัฒนาหน่อยไม่งั้นไม่ทันพม่า นะครับ นี่คือ เนี่ยคือปัจจุบันของ คนที่ทำเชิงนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันก็เข้าใจอยู่โดยประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ทุกคนหรอกเนาะนะครับ นะครับผมนี่ก็คือคอมเมนต์แค่บางคนนะครับ ที่คอมเมนต์มาแบบนี้ก็จริงๆแล้วนะครับ ก็ยอมรับนะครับว่าตอนนี้ไก่พม่ามาแรงจริงๆนะนะครับผม ผมก็ ก็ในสายเชิงนะครับ ที่ผมทำตอนนี้หลักๆเลยผมทำสายเชิงนะครับ มันก็มีแอบชอบพม่าบ้างเนาะนะครับ ตัวไหนเก่งๆแล้วก็มาพัฒนานะครับ ผมเพื่อที่จะเอามา วัดกันกับไก่ตัวเองนะครับผม คืออย่างนี้นะครับว่าผมว่าไก่เชิงเก่งๆเนี่ยก็ บางคนดูไก่บางคนหลายคนก็คงได้เห็นคลิปไก่เชิง ไก่พม่าชนะไก่เชิง สัก สองสาม ไฟใหญ่ๆที่ผ่านมานะฮะ มีไก่พม่าชนะมาโดยตลอดเลยนะครับ ผมว่าหลายคนได้เจอนะครับผมและก็หลายคนก็คิดอย่างที่ผมคิดมากเลย ผมคิดว่านะ หลายคนคิดว่า อืมไก่ที่บ้านเนี่ย ตัวนี้มันก็น่าจะสู้ไก่พม่าตัวนั้นได้นะ มีความคิดเล่นๆนะฮะมีความคิดเล่นๆแต่เอ๊ะมันตีแพงขนาดนี้ แสดงว่ามันก็ต้องเก่ง ขนาดนั้นนะครับ นะครับผม หลายคนก็คิดแบบผมคิดนะฮะหลายคนก็คิดว่า น่าจะสู้เขาได้แหละเพราะว่าเราเห็นเชิงเขาแล้วไงนะครับผมแต่บางครั้งเอาไปตีจริงๆก็อาจจะสู้ไม่ได้ด้วยนะนะครับผมเพราะว่าไก่ชนเมืองแพงไก่เก่งๆเขาเอาไปตีกันเนี่ยนะครับมีแต่เซียนระดับต้นๆของประเทศเอาไก่เก่งๆไปชนกันเนี่ย ไก่มันถ้ามันเก่งทันกันเนี่ยมันเอากันไม่อยู่นะครับ มันเก่งทันกันก็หมายความว่า ยังไงล่ะ เก่งทันกันผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับรถ รถไถ อ่ะรถไถ รถไถฟอร์ดสีเขียว กับ อ่า รถ กระบะสี่ประตู ทั่วไป ขับสี่ล้อ เอาโซ่มัดแล้วก็ดึงกันไปคนละข้าง นะครับ ลองดูนะครับ ถ้าดึงแล้วปุ๊บรถไถชนะ แน่นอนครับรถไถชนะแน่นอน เพราะว่าล้อรถไถมัน หนึ่งล้อหลังมันใหญ่สองล้อหน้ามันก็ขับสี่เหมือนกันอันนั้นก็ขับสี่พอสู้กันจริงๆ อันนี้ไม่ไปเลยหมุนวึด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 แล้ว แล้วก็รถไถก็เอาไปชนะได้ นี่คือ รถไถฟอร์ดนะฮะใหญ่ เขาเรียกว่าใหญ่เจอเล็ก เล็กก็เก่งเล็กใหญ่ก็เก่งใหญ่ใหญ่ก็ไปเฉยเล็กก็ไปอย่างเงี้ย เล็กก็ตามอย่างเงี้ย รถใหญ่ก็ดึงไปอย่างเงี้ย นี่เขาเรียกว่า เก่งไม่ทันกันมันก็เลยดูขาดลอยดูวึดไปเลยนะฮะ หนึ่งสองสามวึดไปเลยรถไถฟอร์ดสีเขียวดึงรถกระบะสี่ประตูขับสี่นี่ไปเห็นเห็นไปแบบเร็วเลย นะฮะทั้งทั้งที่กระบะสี่ประตูก็ขับสี่เหมือนกันนะนะครับอย่างดีอย่างเก่งนะฮะ แต่ก็ยังไงก็สู้รถไถเขียวไม่ได้ เมื่อรถ ไถเขียวเนี่ยมาเจอกับรถไถเขียวเหมือนกันอีกค่ายหนึ่ง อาจจะเป็นสมมตินะฮะ เอาเอาเป็น รถไถส้มก็ได้ครับรถไถส้มมันคันใหญ่ๆเหมือนรถรถฟอร์ดรถไถฟอร์ดสีเขียวแล้วนะรถไถส้มเอาแรงเยอะๆรถไถส้มล้อใหญ่ๆล้อใหญ่ๆคันใหญ่ที่สุดของรถไถส้มยันมา คันใหญ่ที่สุดของรถไถส้มคูโบต้านะครับ สองค่ายนี้ปะทะกันใหญ่ชนใหญ่แล้วดึงกัน เขาทีกูทีมึงทีกูทีมึงทีนึกออกไหมครับ กูทีมึงทีนึกออกไหมครับมันสูสีกัน มันสูสีกันแล้วก็วัดกันที่ไหนที่ไหนที่ไหนที่กำลัง นะฮะที่กำลังแรงม้า ที่น้ำมันในเครื่องไอ้น้ำมันในถังใครจะน้ำมันหมดก่อน อ่าน้ำมันคุณภาพน้ำมันเครื่องต่ำกว่าคุณภาพน้ำมันดีเซลต่ำกว่าหรือน้ำมันดีเซลมีจำนวนน้อยกว่า เดี๋ยวก็แพ้ไป คูโบต้าก็อาจจะชนะยันมาก็ได้หรือยันมาอาจจะชนะคูโบต้าก็ได้อันนี้มันเป็นสูสีกันใหญ่เจอใหญ่เก่งเจอเก่ง นะฮะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า ดูแล้วเหมือนไม่เก่งทั้งคู่ก็ก็ไม่เก่งหมายความว่าไงก็ไปแค่นี้ขยับแค่นี้อันนี้ดึงอันนี้ก็มาแค่นี้อันนี้ก็ดึงกลับได้แค่นี้มันก็เหมือน ป๊อกล็อกเป๊กเล็กป๊อกล็อกเป๊กเล็กนิดนิดหน่อยหน่อยอ่ะเหมือนถ้าเป็นไก่ก็เหมือนเตะเบาๆอ่ะปะลังปะลังอะไรดูหวยครับปะลังปะลังอย่างเงี้ยมันไม่พ้นไปจากหน้าจอโทรศัพท์ผมเลย นะฮะแต่ก่อนหน้านี้ที่ผมยกตัวอย่างรถไถฟอร์ดเขียวกับรถกระบะสี่ประตู อย่างนี้เลยนะฮะ ขาดเลยถ้าเป็นไก่ก็บุ๊บตีแรงๆไปเลย นะตัวหนึ่งตีแรงบึ้งเลยอีกตัวหนึ่งสู้แรงไม่ได้ก็กระเด็นไป นะฮะ นี่คือ พูดให้เห็นภาพว่า ใหญ่เจอใหญ่เก่งใหญ่ก็เจอเก่งใหญ่นะครับผม นะครับผมให้เห็นภาพนะครับเพราะว่า จะได้รู้ว่า ที่สู้ไม่ได้เพราะว่า เก่งทั้งคู่นะครับผม ก็เป็นได้นะฮะ มันเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็เหมือน นักฟุตบอล ชนะถือว่าอาจจะชนะกัน แมตช์หนึ่งชนะกัน แปดต่อเก้า กับชนะกัน หนึ่งศูนย์ ผมถามหน่อยว่า คู่ไหนที่เก่ง เห็นไหม เฮ้ยมันก็ต้องคู่ที่ยิงกันกันนำดิ แปดต่อเก้าสิเก่งทั้งคู่ เหรอ เก่งทั้งคู่ยังไงก็ยิงกันได้เยอะไง เอ้าแล้วแล้วรับไม่ได้เนี่ยประตูรับไม่ได้เนี่ยแล้วทีมทั้งหมดเนี่ยรับลูกยิงของคู่ต่อสู้ไม่ได้เนี่ย คือเก่งแล้วใช่ไหมแต่เขาก็ยิงคู่ต่อสู้อีกฝั่งนึงได้นะแต่ในว่ารั่วทั้งคู่ไหมล่ะ ก็เป็นได้อีกอ่าเห็นไหม แล้วชนะหนึ่งศูนย์ล่ะ เก่งทั้งคู่ไหม เอ่อ ชนะหนึ่งศูนย์ก็ก็ไม่ไม่ไม่เก่งเท่าไหร่นะก็แค่ได้ลูกเดียว ยิงได้ลูกเดียว อีกฝั่งนึงไม่ยิงไม่ได้เลยไม่เก่งเลย เออ ก็อีกมุมหนึ่งนะมุมมอง มันเป็นมุมมองอย่างนั้นครับ เมื่อไหร่ก็ตามเก่งเจอเก่งใหญ่เจอใหญ่มันก็จะปี มันก็จะอ่าหนึ่งอาจจะยิงกันได้เยอะเลยสองอาจจะยิงกันไม่ได้เลย นะครับผมมันงัดกันมันสู้กันอยู่นะครับ ถามว่า แน่นอนแหละนะครับพอมันเป็นประเด็นขึ้นมาในเรื่องของการที่ไก่เชิงสู้ไม่ได้แล้วนะฮะ นะครับไก่เชิงเราก็ นะในฐานะที่ผมก็ทำชอบไก่เชิงเหมือนกัน ผมก็คิดว่า อ่า เราก็ควรที่จะ ดูคลิปศึกษาคลิปหรือไปสนามไปดูไก่พม่าคู่ใหญ่ๆชนเมืองแพงชนกันบ่อยๆนะครับไปดูซิว่า ไอ้ที่เราแพ้เนี่ยเราไปแพ้จุดไหน เราไปช้าตรงไหนหรือเราไป โอกาสตีเราน้อยกว่าไหม หรือยังไงนะครับเราต้องดูให้ละเอียดนะฮะ ดูให้ละเอียดก็หมายความว่า ถ้าเราจะพัฒนาจริงๆเนี่ยก็ต้องรู้ว่าไก่เชิงน่ะพลาดอะไร เข้าไปตีแล้ว ได้ตีบ่อย นะฮะได้ตีบ่อยกว่าอยู่ แต่ตีเขาไม่อยู่ ก็มีเหตุผลอีกหนึ่ง อ่าตีเขาแม่นอยู่แต่เวลาจะเข้าเนี่ยโดนเขาตีก่อนก็อีกผลหนึ่ง เวลาจะเข้าเนี่ยบางบางไก่บางตัวมันเข้าเข้าเข้าประกบหลังมันจะเข้าตรงๆอย่างนี้ไงนะครับผมบางตัวเข้าประกบหลังถ้าเข้าประกบหลังแบบแบบอ่า อีกแบบหนึ่งก็คือโค้งเข้าโค้งเข้าไวๆเดินเข้าไวๆเข้าเร็วๆเข้าเร็วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยโดนตีก่อน นะครับผมหรือว่าก้มหัวต่ำเข้า นะครับไก่หัวต่ำก็ดีตรงที่เวลาเข้า เข้าเข้าต่ำเนี่ยพม่าบางทีไก่พม่าก็จะตีหัวต่ำไม่เป็นนะครับแต่ทุกวันนี้ก็น่าจะตีเป็นหมดทุกเพลงแหละนะครับผม นะครบในไก่หนึ่งตัวครบเลยครับ ไก่เชิงเราก็จะกะไปประกบ ตีหลัง ประประกบหลังตี พม่ามันเขาเขาเขาไม่ได้ยืนซื่อๆให้ตีนะฮะเราก็คิดว่าเขาจะยืนอย่างเงี้ยเราก็จะไปตีเขาจะยืนรอจิกหัวเราตีไม่ใช่ นะฮะ ทุกวันนี้เขาก็พอเราไปประกบหลังจะตีเขาก็บิดบินเราแล้วเขาก็เข้าใหม่ปั๊บแล้วเขาก็บิดบินบิดบินบิดบินโอ้โหนี่ฮะแค่บิดบิน พอเราไปเพลงบนเขาก็ไปบิดบิดบินพอเราไปเพลงล่างเขาก็ตีหัวต่ำเก่งถอยบิดถอยถอยยกถอยยก เหนื่อยอยู่นะฮะเหนื่อยอยู่นะครับ นะฮะ ถ้าจะแก้เกมก็ต้องแก้ไปทีละแผลนะครับผมแล้วทำไก่ออกมามันใช่ว่ามันง่ายนะครับยากเหมือนกันนะฮะ ค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆทำไปเอาสายเลือดที่มีอยู่ต่อยอดไปเลยนะครับ ต่อยอดไปเลยนะครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับ